มากินข้าวครับทุกคน แซ่บๆนำกันนี่
แม่นเด้ข้าวปุ้นฟังดีๆเด้อ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นยำขนมจีนข้าวปุ้นแซ่บๆอะไร
ไหนล่ะทิชชู่เรา ทิชชู่ทิชชู่
นั่นไงทิชชู่นั่นไง
โอ้ย
แซ่บๆนำกันเด้อ
กินซ้ำนี่กับเบี้ยพอกันนะ
เอาจานรองไหม
บ่
เดี๋ยวไปเอาให้
ข้อยเอาให้เจ้านี่ของเจ้ากินซ้ำนี่
ไม่เอาจานรองถ้วยไหมถ้วยน้ำยาน่ะ
บ่
กลัวมันหกเนาะ
ที่มันสิเหียหยังข่อยสั่นเรียบเลยนี่
กลัวมันหกลง เอาเดี๋ยวคอยไล่สดเอาจักหน่อย
เอาถุงขนมจีนออก
เอาแนวเปิดเบียร์ไปเสก
บ่มีข่อยหาเจ้าแล้วเฮ็ดโต๊ะเฮียเดินหรือเปล่า หาเอาเลย ข่อยหาแล้วเขาจะเปิดโซดา มาลูกมา อ้วนเอ้ย
ขนมจีนครับทุกคน แซ่บๆเลย ครับแรกนี่
เผ็ดมากเลย วันนั้นเราทำไม่เผ็ดวันนี้เราก็กลัว เอาใส่ตะไคร้ด้วยนะเนี่ย
ใส่ร่องเบิง แซ่บซ้ำไหน
ไม่แซ่บก็ไม่ต้องกินตัวสาดเขาบา
ว้า
ดึกออกหน้าต่างไปเลย มาลูกมา มันไม่กินปลาหมึกแล้วมัน แซ่บกว่าเก่า
แอบคือเก่า
ได้กินเด้อถ้าบ่กินนะไว้ใส่น้ำยา
หัวปีข่อย เอามาแม่ แนวข่อยมาก
ไปใส่น้ำเกลือ
นี่หัวปีเสีย
มันก็ข้าวปุ้น
ปีไว้ในหนวดปีไว้เดียว
มาลูกมา เอากันเนอะ พักอันนี้ไว้ใส่กินกับข้าวปุ้นเด้อมา ตำข้าวปุ้น กับตำข่า
ทุกคน ผมบอกเลย อร่อยมากลูก ผักชะอมผักขา กินแล้วก็ไปแปรงฟัน
เอาไหมล่ะกะละมังรอง
เอาค่ะก็ได้ ขวดเบียร์เข้าไปฮะเนี่ย ถึงกัน สุดยอด
เอามุดเร็วๆ มุดเข้าไป
เบิดพอดี
อยู่ไหน มุดเร็วๆ เอ๊ะ
เอาหนึ่งกระซัดมาสองกระป๋อง
สัตว์ เอาห่มให้ลูกไปรีนะ เอ๊ะ
พี่น้อง
เอ๊ะ ลูก เอ๊ะ เอาลงมานั่งมาหาก่อน
ลูก เออ มา
เอ๊ะ มาทำให้ ดู อี
มากเล่นขนาด
เอาตุ้ม เจ๊เอ๊ะ ว่า ไอ้ตัวเองลูกเดียวอยู่ซ้าย ลูกเดียวอยู่ซ้าย
เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
เอาแอบเด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ผมไปไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวไลฟ์สดครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ แชร์ให้ด้วยนะ แชร์ให้ด้วยนะ
เอาขึ้นสิไปสั่งเขาค่ะ